สวัสดีครับวันนี้ลุงดำมาเที่ยวที่อุทัยนะครับวันนี้ก็มา มา ไหว้หลวงพ่อใหญ่ครับตรงนี้ นะครับตอนนี้ก็ ด้านนี้ก็สวยนะครับนี่ ทางขึ้นของหลวงพ่อใหญ่แล้วก็ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็มีทางขึ้นหลวงพ่อใหญ่ ขึ้นมานี่ นะครับ ก็เห็นทางขึ้นเดินไปเลยครับนี่ เดินไปเราก็จะเห็นว่า นู้นทางขึ้นยาวๆ พระใหญ่เขาจะหันหน้าทาง นะครับ ส่วนมากพระ เขาจะหันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับ นะครับ ต้นนี้ก็ต้นแปลกๆไม่ใช่มะไฟหรือเปล่า ต้นนี้ครับนี่ ลุงดำน่าจะเป็นมะไฟป่าหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันคล้ายๆนะครับลูกเต็มเลยครับ แต่เสียงนกร้องแป๊บๆโอ้ตัวเล็กๆเห็นแล้วบินไปบินมาเนี่ย ส่งเสียงร้องเลยครับ นี่ มาดูลาย ลายพญานาคครับนี่ สวยงามเลยครับนี่ วันนี้ลุงดำก็จะพาไป วันนี้เห็นมันไกลๆนี่กล้วยไม้ กล้วยไม้ป่านะครับนี่ ความชื้นได้ออกดอกเลยครับนี่ กล้วยไม้ป่าก็คือความชื้นได้กี่องศาองศานะ ดอกไม้ป่า อันนี้ก็ดอกคูณสวยกำลังออกดอก บางต้นก็นี่ กำลังชูช่อออกดอก เพราะว่าหลวงพ่อที่ใหญ่ที่สุด นะครับหลวงพ่อโต นะครับอยู่ที่อุทัยธานี จังหวัดอุทัยธานีนะครับนี่ ลุงดำก็จะพาไป กราบท่านนะครับ นี่กำลังถือ เดินขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นไปด้านหลังขององค์พระนะครับ วันนี้มาช่วงนี้คนเงียบๆทุกทีคนเต็มเลยนะครับ สงสัยจะไปเล่นสงกรานต์กัน นะครับ โอ้โห สร้างเมื่อปีสองห้า สามสองนะครับนี่ นะครับ ก็นานครับ สองห้าสามสอง นี่น่าจะเป็นต้นพิกุลนะครับ หอมหอม ดอกพิกุลเล็กๆแต่กลิ่นหอมมาก นะครับ เพราะต้นนี้ก็พวก เรียกว่ากล้วยไม้ครับ ความชื้นได้ ไม่ต้องรดน้ำครับออกดอกตลอดนะ นี่ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ดอกสีขาวๆแกมสีม่วงครับ ฐานพระ แล้วก็ดูบริเวณรอบๆลมเย็นนะครับลมเย็นมากๆเลย นะครับ ต่อบุญต่อทอง ทำบุญ เพื่อสืบสานวัฒนธรรม อันนี้มันรู้ว่าเขาแห่เข้าพรรษาแล้ว นะครับนี่ก็เห็นแต่ ควันหลงของมัน น่าจะเป็นการทำเขาเรียกอะไรนะ นี่ลุงดำก็ไม่รู้นะ นี่ ประกวด วันเข้าพรรษา ของแต่ละหมู่บ้านนะครับ นะครับนู่นก็มีครับ ฝั่ง ดอกสวย หลวงพ่อโต ใหญ่มากเลยครับนี่ วนนี่ครับ
เอายีต้องไปไหนอะ
นี่ครับนี่ ใหญ่นู้ขึ้นด้านเนี่ยนี่ฐานพระฟังหน่อย อันนั้นขององค์หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อโตนู้สูงมากๆใหญ่ที่สุดในจังหวัด อุทัยธานีครับนี่ สาธุสาธุ
เอาแม่ไม่เข้าในเหรอ
สาธุ สาธุ โรงเรียนการงานอย่าเจ็บอย่าจน คนติดตามลุงดำขอให้รวย
ไม่ใช่ถ่ายรูปตรงนี้
นะครับ
เหรอ
อย่าเจ็บอย่าจนยามให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนตรงนี้เห็นหมดเลย
หมดโรคหมดภัยนะครับ
เห็นหมดเลย
นะครับ
พี่พลถ่ายยังเอาไหม เอาไหม
เดี๋ยวดูนะครับนี่
มันไปแล้วนะ
พาไปข้างบน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงดำก็จะพาไปดูด้านในหน่อยหนึ่งนะครับ ว่าใน ในองค์พระฐานองค์พระมีอะไร นะครับเดี๋ยวจะเดินเข้าไปดู ดูข้างซ้ายข้างขวาองค์พระ นะครับ หลวงพ่อโตวัด ผาตั้งนะครับนี่ ชื่อท่านนะครับ หลวงพ่อโตวัดผาตั้งนะครับนี่ ครับ นี่ใส่ประกวดประเพณี นะครับประเพณีแห่ นี่ครับแล้วก็ดูนี่ เออเออ อัด นี่ครับในวิหาร ในวิหารหลวงพ่อครับนี่ นี่ นี่ครับเย็นมากเลยครับนี่ นี่ครับวิหารสวยครับนี่ แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ